สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอ การ สมัคร Gmail นะครับผม สำหรับลูกหลานนะครับ กรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นสมัคร Gmail ให้กับลูกหลานนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถ มีบัญชี Google นะครับ เพื่อที่จะใช้บริการต่างๆได้ เอาไว้ใช้ Google Classroom หรือว่าใช้เป็นสมัครเว็บต่างๆนะครับ เพื่อเรียน Online ในช่วงภาวะวิกฤตนี้นะครับ ซึ่ง ของลูกหลานเราโดยส่วนใหญ่อายุจะไม่ถึงปีที่กำหนดนะครับ ก็คือหมายถึงว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับ ดังนั้นในเวลาสมัครเนี่ย ถ้าเราสามารถ กำหนดอายุเข้าไปได้เนี่ย มันจะทำให้บริการต่างๆเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับวัยของเขานะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเลยนะครับ เริ่มต้นก็ไปที่บัญชี Google นะครับอันนี้จะเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีบัญชีอยู่แล้วแล้วเป็นชื่อล็อกอินนะครับ ก็ขอให้ sign out ออกก่อนนะครับ ออกจากบริการก่อนนะครับ แล้วก็มาลงชื่อเข้าใหม่นะครับ นี่มันไม่ไปนะครับมาแล้วนะครับ ก็ไปบัญชีอื่นๆนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูตัวเลือกใหม่นะครับ ตัวเลือกก็คือสร้างบัญชีนะครับ สำหรับตัวเองนะครับ อันนี้เราก็ใส่ชื่อลูกเราไปนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัญชีของ Google ที่จะใช้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตั้งไว้ Nature 212 224 นะครับ236 นะครับ เอายาวๆไปเลยนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็น ตั้งไว้ให้เข้าใจง่ายนะครับ 2 2 4 ตัวนะครับ รหัสผ่านเป็น Nature 2 4 ตัว ครับผมเขาบอกว่าต้องมีอักษร หรือว่าตัวเลขนะครับ8ตัวขึ้นไปนะครับ ถัดไป นะครับอย่างนี้ได้นะครับ ชื่อไม่ซ้ำนะครับ ต่อไปหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ หมายเลขของผู้ปกครองนะครับ เพราะว่ามันจะให้ผู้ปกครองเราเนี่ยได้รับการยืนยันนะครับ ไปยืนยันบัญชีของลูกอีกทีหนึ่งนะครับผม อีเมลสำรองก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนวันที่ก็เป็นวันเกิดของลูกเรานะครับคนนี้ผมก็ใส่เป็น 20 เดือนมกรา แล้วก็ปีนะครับ ปีเนี่ยก็จะเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ก็ เป่าพศลบด้วย 543 นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขครับ อย่างนี้ผมใส่เป็น 2013 นะครับ เพศ จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการตอบนะครับ ถัดไปครับ ทีนี้เขาบอกว่า จะต้องมีผู้ปกครองนะครับจัดการบัญชีจนกว่าอายุจะครบ 13 ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ ลูกผมอายุ 7 ขวบนะครับ 7 ปียังไม่ถึงนะครับอันนี้เราก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์ผู้ปกครองก็เมื่อกี้นะครับ เบอร์ของเรา ครับผม อันนี้ก็จะเป็นคำยินยอมจากผู้ปกครองนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเราก็ลองอ่านตามรายละเอียดของเขานะครับผม ซึ่ง เขาก็จะบอกให้เรายินยอม อะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ ยอมรับ นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าบัญชีผู้ปกครองเบอร์โทรเนี่ยถูกผูกกับ บัญชี Google อะไรนะครับ เราก็ใส่รหัสของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรหัสของผมนะครับ ซึ่งบัญชีของผมเนี่ยจะเป็นการใส่รหัส 2 ชั้นนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่ากรณีที่มีการแก้ไขรายละเอียดที่มันจะเป็นสาระสำคัญของบัญชีนะครับ มันจะต้องให้ยืนยันผ่าน โทรศัพท์นะครับ ซึ่งมันจะส่งรหัสไปให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องไปดูรหัสที่เขาส่งมาให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาก่อนอยู่ตรงไหน ยืนยันนะครับ ส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อความส่งมาให้นะครับ ปึ๊บผมก็กดรับ นะครับก็จะบอกว่ามีรายละเอียดต่างๆมานะครับ มีการแก้ไขนะครับ ซึ่งผมก็กดรับไปแล้วนะครับ พอรับเสร็จเนี่ย ยังไม่ได้นะครับ อีกทีหนึ่ง yes ใช่ บอกว่าเป็นชื่อฉันเองนะครับ นะเสร็จแล้วก็จะมาที่ บอกว่าตอนนี้มีบัญชีของลูกหลานเรานะครับ ถูกให้ใช้งานนะครับ เราก็มาช่วยในการดูได้นะครับ เราก็ไป ช่วยจัดการนะครับ แล้วก็บอกว่ายอมรับ นะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆมานะครับ ก็ถัดไป ก็กำลังสร้างบัญชีนะครับ ตอนนี้ได้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดำเนินการต่อไป มาแล้วนะครับ ตอนนี้บัญชีตัวนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดพยายามจดไว้นะครับ เพราะลูกหลานเราชอบลืมนะครับ เราก็ พยายามใช้ เลขที่บัญชีที่จำง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ซ้ำก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมันซ้ำเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ รวมทั้ง password นะครับ พยายามจดเอาไว้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ แล้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ